ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง SHOOTEE After Dark เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไปนะคะ เสียงนาฬิกาเดินช้าๆ ระหว่างภาพเทปเก่าที่กระพริบ สลับกับหน้าจอสีแดงเข้ม คุณเคยสงสัยไหมว่า เคยมีสิ่งที่มนุษย์ทำกับมนุษย์มากกว่าผีหรือวิญญาณเกินกว่าจะรับได้ไหม ในความมืดที่เงียบงัน ภาพแรกเผยให้เห็นดวงตากลมโตของหน้ากากแก๊ส ที่สะท้อนแสงไฟกระพริบจากที่ไกลออกไป แสงสีส้มสะท้อนในเลนส์อย่างแผ่วเบา ราวกับเปลวไฟที่กำลังเต้นระบำอยู่ในความเงียบสงัด ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด มีเพียงลมหายใจที่ถูกกรองผ่านแผ่นกรองเก่าๆ และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ประตูเหล็กที่ถูกล็อกแน่นหนา ด้านหลังคือทางเดินยาวที่ถูกอาบด้วยแสงแดงจากหลอดไฟบนเพดาน แสงนั้นค่อยๆจางหายไปในความมืดลึกที่ปลายทางเดิน ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว ราวกับสถานที่นี้ถูกทิ้งร้างมานาน แต่ความเงียบกลับไม่ให้ความรู้สึกปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย จากปลายทางเดินที่มืดมิด เงาหนึ่งเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ รูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไร้รายละเอียดชัดเจน มันไม่เดิน มันไม่วิ่ง แต่มันปรากฏขึ้นมาอย่างไม่มีที่มา เงานั้นกลืนกินแสงไฟรอบตัว ราวกับเป็นช่องว่างของความมืดที่มีชีวิต เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ประตูเหล็ก ดวงตาในหน้ากากแก๊สสะท้อนแสงไฟอย่างชัดเจนขึ้น มันยืนอยู่หลังกรงเหล็กที่ถูกล็อกไว้แน่นหนา ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหวอื่นใด มีเพียงการจ้องมองที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ราวกับมันกำลังรออะไรบางอย่าง หรือใครบางคน บ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ตั้งอยู่กลางป่ารกร้าง ห่างจากถนนใหญ่หลายกิโลเมตร เสียงล้อรถกระบะบดกับกรวดดังขึ้น ก่อนจะจอดสนิทตรงหน้าบ้านที่มีโซ่สนิมคล้องประตูไว้แน่นหนา กลุ่มผู้สื่อข่าวอิสระสามคนก้าวลงจากรถอย่างระมัดระวัง พรชัย นักข่าวสายลึกวัยสามสิบต้นๆ สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาลเข้ม มือขวาถือกล้องบันทึกเสียง มือซ้ายถือแฟ้มเอกสารเก่า เขาเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อในคำว่าเรื่องเล่า ทุกอย่างต้องมีหลักฐาน และวันนี้เขามาเพื่อหามัน อ้อม ช่างภาพหญิงวัย ยี่สิบ ปลายๆ ผูกผมหางม้า สวมเสื้อยืดแขนยาวกับกางเกงยีน เธอสะพายกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่ไว้ที่คอ พร้อมไฟฉายติดข้างเอว ดวงตาเธอจับจ้องทุกมุม ราวกับกลัวจะพลาดช็อตสำคัญ มิว โปรแกรมเมอร์หนุ่มเงียบขรึม สวมแว่นตากรอบดำ เสื้อฮูดดี้สีเทาเข้ม เขาเปิดแท็บเล็ตขึ้นมาอย่างคล่องแคล่ว นิ้วมือพิมพ์คำสั่งลงบนหน้าจอเพื่อเชื่อมต่อกับระบบกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ แม้จะถูกทิ้งร้างมานาน แต่สัญญาณบางจุดยังคงทำงานได้ ออมย่อตัวลง ส่องเลนส์กล้องผ่านช่องว่างของหน้าต่างไม้ผุพัง ภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงแดดบางส่วนลอดผ่านช่องไม้แตก เธอหยิบไฟฉายขึ้นมา แล้วเปิดมันอย่างรวดเร็ว มิวเงยหน้าขึ้นจากแท็บเล็ต กล้องหน้าบ้านยังใช้ได้ มีภาพเคลื่อนไหวเมื่อสามวันก่อน เขาพูดเสียงเรียบ แต่แววตาเริ่มไม่มั่นใจ บรรยากาศรอบบ้านเงียบผิดปกติ ลมโกรกผ่านต้นไม้แห้งกรอบ เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงสุนัขเห่า ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง มันเงียบจนผิดธรรมชาติ พรชัยเดินไปใกล้ประตู ค่อยๆ เอื้อมมือแตะโซ่สนิม ถ้ามีใครเข้ามาเมื่อสามวันก่อน เขาเข้ามาทางไหน เขาพึมพำกับตัวเอง อ้อมหันมามองมิว กล้องจับภาพได้ไหมว่าเป็นใคร มิวส่ายหน้า แค่เงา ไม่ชัดเลย ทั้งสามคนยืนเงียบอยู่หน้าบ้านร้างนั้น ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของแต่ละคน ไม่ใช่แค่ความสงสัย แต่มันคือความกลัวที่ยังไม่มีชื่อ เสียงโซ่สนิมกระทบกันเบาๆ เมื่อพรชัยค่อยๆ ขยับมันออกจากประตูไม้เก่า กลอนหลุดออกด้วยเสียงแกรกที่ดังเกินกว่าที่ควรจะเป็นในบรรยากาศเงียบงันแบบนี้ ออมยกกล้องขึ้นแนบตา พร้อมไฟฉายในมือซ้าย เธอเดินตามหลังพรชัยเข้าไปอย่างระวัง มิวตามเข้ามาเป็นคนสุดท้าย มือยังถือแท็บเล็ตที่แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดรอบบ้าน ภายในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นหนา กลิ่นอับของไม้เก่าและความชื้นลอยปะปนในอากาศ เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ถูกคลุมด้วยผ้าขาวที่กลายเป็นสีเทา บางจุดมีรอยขีดเขียนบนผนังที่ดูเหมือนข้อความแต่เลือนลางจนอ่านไม่ออก พรชัยพูดเบาๆ นี่มันเหมือนฉากในหนังทดลองจิตใจจริงๆด้วย ออม ขณะถ่ายภาพ ผนังนี่มีรอยเหมือนถูกข่วนจากด้านใน มิว มองแท็บเล็ต กล้องหลังบ้านเพิ่งมีสัญญาณขยับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทั้งสามหยุดอยู่หน้าประตูห้องหนึ่งที่ถูกปิดไว้แน่น มีป้ายไม้แขวนไว้ว่า ห้ามเปิด ห้องทดลอง พรชัย หันมามองทั้งสองคน เรามาเพื่อหาความจริง ใช่ไหม ออมพยักหน้า มิว ไม่ตอบ แต่เดินไปยืนข้างประตูนั้นอย่างเงียบๆ พรชัย เอื้อมมือไปจับลูกบิด เสียงลมหายใจของทั้งสามคนดังชัดในความเงียบ ก่อนที่เขาจะค่อยๆหมุนมัน เสียงแกรกดังขึ้นอีกครั้ง ประตูเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นห้องมืดที่มีโต๊ะไม้กลางห้อง และเทปเสียงเก่าวางอยู่บนโต๊ะ พร้อมเครื่องเล่นเทปที่ยังเสียบปลั๊กอยู่ ออม กระซิบ นี่คือเทปที่เขาพูดถึงใช่ไหม มิว พึมพำ ถ้าเรากดเล่น เราจะได้ยินอะไร ทั้งสามคนยืนอยู่หน้ากล่องเทปนั้น ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูด ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักกว่าเดิม พรชัยค่อยๆ เอื้อมมือไปที่เครื่องเล่นเทป นิ้วของเขาหยุดค้างอยู่เหนือปุ่มเพลย์ชั่วครู่ ก่อนจะกดลงไปอย่างช้าๆ เสียงมอเตอร์เก่าดังขึ้นเบาๆ ตามด้วยเสียงเทปหมุน ฟืด ฟืด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากลำโพง เสียงชายวัยกลางคนที่ฟังดูแหบพร่าและสั่นเครือ เสียงในเทป การทดลองครั้งที่ สิบเจ็ด วันนี้เราจะลองกระตุ้นความทรงจำที่ถูกกดไว้ ถ้าเสียงนี้ถูกเปิดอีกครั้ง แสดงว่ามีบางอย่างหลุดออกมาแล้ว ออมขมวดคิ้ว เธอหยุดถ่ายภาพและลดกล้องลง มิวมองแท็บเล็ตในมือ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เคยนิ่ง เริ่มมีคลื่นรบกวนเป็นเส้นๆ เสียงในเทปต่อ ห้ามเปิดประตูห้องใต้ดิน ไม่ว่ากรณีใดๆ เสียงที่คุณได้ยินไม่ใช่เสียงของคน ทันใดนั้น ไฟฉายของอ้อมกระพริบวูบหนึ่ง ก่อนจะดับลงไปชั่วครู่ ทุกคนหยุดนิ่ง มิวเงยหน้าขึ้นจากแท็บเล็ต มิว กล้องทุกตัวดับหมดแล้ว พรชัยหันไปมองรอบห้อง เสียงเทปยังคงเล่นต่อ แต่ตอนนี้กลายเป็นเสียงกระซิบเบาๆหลายเสียงซ้อนกัน ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร อ้อม เสียงสั่น เสียงพวกนี้เหมือนอยู่ในห้องกับเรา เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนเสียงลากเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่า ทั้งสามคนหันควับกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พรชัยเดินไปที่มุมห้อง หยิบผ้าคลุมสีเทาที่คลุมเฟอร์นิเจอร์ออก เผยให้เห็นประตูไม้เล็กๆ ที่อยู่ติดพื้น ไม่มีลูกบิด มีเพียงช่องเล็กๆ ที่ดูเหมือนเคยถูกเปิดจากด้านใน พรชัยพึมพำ นี่มันห้องใต้ดิน เสียงเทปหยุดลงทันที ราวกับมีใครกด stop โดยไม่มีใครแตะเครื่องเล่น ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักกว่าเดิม และครั้งนี้เหมือนมีบางสิ่งกำลังฟังพวกเขา บรรยากาศในห้องเงียบงันหลังเสียงเทปหยุดลงอย่างกระทันหัน ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกดปุ่ม stop โดยไม่มีใครแตะต้องเครื่องเล่น พรชัยยังคุกเข่าอยู่หน้าประตูไม้เล็กๆ ที่เพิ่งค้นพบหลังผ้าคลุมสีเทา เขาเอื้อมมือไปแตะช่องเล็กๆบนบานประตู นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย อ้อม เสียงกระซิบ อย่าทำแบบนั้น เสียงในเทปบอกไว้แล้ว พรชัยไม่หันกลับ แต่ถ้ามันอยู่ข้างใน เราต้องรู้ว่าอะไรหลุดออกมา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นและเหมือนมาจากใต้พื้น มิวเงยหน้าขึ้นจากแท็บเล็ตในมือ หน้าจอที่เคยแสดงภาพกล้องวงจรปิด ตอนนี้กลายเป็นจอมืดทั้งหมด แต่มีข้อความปรากฏขึ้นแทน คุณเปิดมันแล้ว มิวเบิกตากว้าง เขาหันไปมองพรชัยทันที มิวเสียงแผ่ว เสียงพวกนั้นกำลังเรียกเรา พรชัยค่อยๆ สอดนิ้วเข้าไปในช่องเล็กๆ แล้วผลักประตูไม้เบา เสียงบานพับเก่าดัง เอียด อย่างช้าๆ กล้องแพนลงตามประตูที่เปิดออก เผยให้เห็นบันไดไม้เก่าที่ทอดลงไปในความมืด เสียงลมหายใจเบาๆ ดังขึ้นจากด้านล่าง ไม่ใช่เสียงของใครในห้อง อ้อม เสียงสั่น มีคนอยู่ข้างล่าง พรชัย พึมพำ หรือไม่ใช่คน กล้องเคลื่อนช้าๆ ไปยังมุมมืดของห้อง เงาเล็กๆ เคลื่อนไหวผ่านผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์ ราวกับมีบางสิ่งแอบฟังอยู่ พรชัยยืนขึ้น หันไปมองทั้งสองคน สีหน้าเขาแน่นนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความลังเลและความกลัว พรชัย เราต้องลงไปดู ทุกคนเงียบ ไม่มีใครตอบ แต่สายตาของอ้อมและมิวบ่งบอกว่าพวกเขารู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่น กล้องค่อยๆ ซูมเข้าไปในบันไดไม้ที่ทอดลงสู่ความมืด เสียงกระซิบซ้อนกันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นและเหมือนอยู่รอบตัว ทันใดนั้นเสียงฟืด ฟืดของเทปกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่มีใครแตะเครื่องเล่น เสียงในเทป เบาๆ มันยังอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าของพรชัยและมิว ดังเบาๆบนบันไดไม้เก่าที่ทอดลงสู่ความมืด ทุกย่างก้าวทำให้ไม้ส่งเสียงเอี๊ยดอย่างชวนขนลุก กล้องเคลื่อนตามจากด้านหลัง เผยให้เห็นแสงไฟฉายที่ส่องไปข้างหน้าเป็นลำแสงแคบ ทะลุผ่านฝุ่นในอากาศที่ลอยอยู่หนาแน่น เมื่อเท้าสัมผัสพื้นห้องใต้ดิน ความเงียบงันก็เข้าครอบงำทันที ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงหายใจของทั้งสองคนที่เริ่มถี่ขึ้น มิวส่องไฟฉายไปรอบๆห้อง ผนังซีเมนต์เปลือยมีรอยขีดเขียนด้วยสีแดงคล้ำคล้ายเลือด บางรอยเป็นคำ บางรอยเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครเข้าใจ กล้องแพนไปยังมุมหนึ่งของห้อง ที่นั่นมีชั้นไม้เก่าๆวางอยู่ และบนชั้นนั้นหน้ากากแก๊สเก่าๆวางเรียงกันสามชิ้น พรชัยเดินเข้าไปใกล้โดยไม่พูดอะไร เขาหยิบหน้ากากชิ้นหนึ่งขึ้นมาอย่างช้าๆ กล้องซูมเข้าไปที่หน้ากาก เผยให้เห็นคราบสนิมและรอยเปื้อนที่ดูเหมือนจะเป็นเลือดแห้ง ทันใดนั้น เสียงหายใจดังขึ้นจากด้านหลัง มิวหันควับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไฟฉายกระพริบเล็กน้อยก่อนจะดับลงชั่วครู่ เมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง หน้ากากอีกสองชิ้นที่อยู่บนชั้นหายไป กล้องเคลื่อนช้าๆไปยังเงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังชั้นไม้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในภาษาแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ พรชัยหันไปมองมิว ทั้งสองสบตากันด้วยความกลัวสุดขีด แล้วกล้องก็ตัดไปยังภาพหน้ากากแก๊สที่ถูกสวมอยู่บนใบหน้าของบางสิ่งในเงามืด เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงหายใจผ่านหน้ากากแก๊สดัง หึดกล้องสะท้อนในห้องซีเมนต์เปลือยที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนสีเลือด มิวและพรชัยยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อ สบตากันด้วยความหวาดกลัวสุดขีด จากใบหน้าของมิวไปยังเงาดำที่ค่อยๆลุกขึ้นจากหลังชั้นไม้ สิ่งนั้นสูงผิดมนุษย์ แขนยาวผิดรูปและขยับตัวอย่างผิดธรรมชาติ เสียงกระดูกขยับกรอบกรอบ ดังขึ้นทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น แต่ยังเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงนั้นเหมือนดังอยู่ในหัวของทั้งสองคนมากกว่ามาจากปากของสิ่งนั้น มิวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ขณะที่พรชัยหยิบไฟฉายขึ้นส่องตรงไปที่หน้าสิ่งนั้น หน้ากากแก๊สที่มันสวมอยู่ เผยให้เห็นว่าคราบเลือดบนหน้ากากไม่ใช่แค่เปื้อน แต่มันซึมออกมาจากข้างใน มือของมันที่มีนิ้วมากกว่าห้านิ้ว ภาพรอยขีดเขียนบนผนังที่เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง ไฟฉายของมิวเริ่มกระพริบ ดวงตาของพรชัยที่เบิกกว้างสุดขีด สิ่งนั้นพูดออกมาเป็นคำเดียวที่เข้าใจได้ ทันใดนั้น ไฟในห้องดับลง เสียงกรีดร้องของมิวดังขึ้น พร้อมเสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่วิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว เห็นเพียงเงาและเสียงหายใจหนักๆ ก่อนที่ภาพจะตัดเป็นสีดำสนิท เสียงหายใจของมิวดังขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าของมิวที่นอนอยู่บนพื้นเย็นเฉียบ ดวงตาเบิกกว้าง เธอหายใจแรง เหงื่อไหลเต็มใบหน้า เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ มองไปรอบตัว ห้องนี้ไม่ใช่ห้องซีเมนต์เดิม ผนังเป็นโลหะเก่าๆ มีท่อสนิมพาดผ่านเพดาน เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ ติ๊ก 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 เธอหยิบไฟฉายขึ้นมา มันยังทำงานอยู่ แต่แสงสว่างนั้นส่องไปที่กระจก และเผยให้เห็นว่า เธอไม่มีเงา เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เธอจำได้ไหม เธอเริ่มสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เธอก้าวเข้าไปใกล้กระจก ภาพสะท้อนในนั้นไม่ใช่ตัวเธอ แต่เป็นพรชัยที่ยืนอยู่ในห้องซีเมนต์เดิม กำลังมองตรงมาที่เธอ มิว ได้ยินฉันไหม เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังของมิว เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว มีคนอยู่ในเงามืด แต่เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ กรอบ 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 เผยให้เห็นเงาดำที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากมุมห้อง คราวนี้มันไม่มีหน้ากาก ใบหน้าของมันคือ ใบหน้าของมิว แต่บิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยรอยเย็บ เธอคือฉัน ก่อนจะจำได้ ไฟฉายดับลงทันที เสียงกรีดร้องของมิวดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงของเธอ เป็นเสียงของพรชัยที่กรีดร้องอยู่ในกระจก มิวหันกลับมามองอย่างช้าๆ เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่อยู่ใกล้แผ่นหลัง เผยให้เห็นหญิงปริศนายืนอยู่ด้านหลัง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแตกร้าวคล้ายรอยไหม้ ดวงตาว่างเปล่า มิว เสียงสั่น คุณคือใคร หญิงปริศนาไม่ตอบ เธอแค่จ้องมิวด้วยสายตาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ พรชัยปรากฏในกระจกด้านข้าง เขาตะโกน พรชัย มิว อย่ามองตาเธอ มิวหันกลับไปมองกระจก ภาพสะท้อนของหญิงปริศนาไม่มีอยู่ในนั้น เธอคือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง พรชัย เธอไม่ใช่เธอ เธอคือสิ่งที่เหลือจากการทดลอง หญิงปริศนาเริ่มเดินเข้ามาใกล้ มิวถอยหลัง แต่ห้องไม่มีทางออก มิว ตะโกน คุณบอกว่าจะช่วยฉัน พรชัย เธอต้องเผชิญหน้ากับมัน แล้วเธอจะเป็นอิสระ มิวตัดสินใจ เธอหันกลับไปเผชิญหน้ากับหญิงปริศนา เธอพูดเสียงนิ่ง มิว ฉันไม่กลัวเธออีกแล้ว หญิงปริศนาเริ่มสั่น ร่างกายแตกร้าวเป็นเศษเงา เธอค่อยๆสลายไปในอากาศ กล้องแพนไปที่กระจก พรชัยยิ้มเศร้าๆ ก่อนจะหายไปจากภาพสะท้อน มิวยืนอยู่คนเดียวในห้องที่เงียบสนิท เธอเดินไปเปิดประตู แสงสว่างสาดเข้ามา แสงสว่างสีขาวนวลสาดเข้ามาในห้องที่เคยมืดมิด มิวยืนอยู่หน้าประตู แสงสะท้อนบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อและน้ำตา เธอหายใจช้าๆ แล้วก้าวออกไป เธอเดินผ่านทางเดินที่ดูไม่คุ้นเคย ผนังเรียบสะอาด ไม่มีรอยเลือด ไม่มีเสียงกรีดร้อง เหมือนโลกอีกวัยที่เธอไม่เคยรู้จัก เธอเดินไปเรื่อยๆ จนถึงลานกว้างที่มีต้นไม้ใบเขียวไหวเบาๆตามลม แสงแดดอ่อนๆส่องลงมา เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก เสียงพรชัย เสียงในหัว เธอทำได้แล้ว เธอเป็นอิสระ มิวลืมตา ดวงตาเธอสงบนิ่ง เธอหยิบลูกกุญแจที่ได้จากกระจกขึ้นมา มองมันครั้งสุดท้าย ก่อนจะวางลงบนหญ้า มิวหันกลับไปที่ประตูที่เธอเดินออกมา ตอนนี้มันค่อยๆ ปิดลงเอง ไม่มีเสียง ไม่มีแรงผลัก ในห้องที่เคยมีมิวอยู่ ตอนนี้เหลือเพียงกระจกที่แตกร้าว ภาพสะท้อนในกระจก เผยให้เห็นพรชัย ยืนอยู่ในโลกอีกฝั่ง เขายิ้มบางๆ พรชัย พูดเบาๆ เธอไปได้แล้ว ฉันจะอยู่ตรงนี้ หญิงปริศนา หรือที่เรียกกันว่าอีกคน ปรากฏอยู่ข้างๆเขา แต่ตอนนี้เธอไม่หลอน ไม่สั่น ไม่แตกร้าว เธอยืนเงียบๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ หญิงปริศนา เธอไม่ต้องกลัวฉันอีกแล้ว ฉันคือส่วนหนึ่งของเธอที่เธอทิ้งไว้ พรชัยหันไปมองเธอ พยักหน้าเบาๆ ทั้งสองคนค่อยๆหายไปจากภาพสะท้อนในกระจก เหลือเพียงเงาที่ลอยอยู่ในกระจก เงาที่ไม่หลอกหลอนอีกต่อไป บางคนไม่ได้หายไป แต่เลือกอยู่ในที่ที่เราทิ้งความเจ็บปวดไว้ จบแล้วทุกคน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ บ๊ายบาย